อ๋อ
อะไร
ว่าถามอีกก็ข้าวหมดเจอ
ข้าวหมดก็ยายกินไปต้องหลายรอบแล้วเนี่ย
หลายรอบ
แต่เมื่อกี้ก็เพิ่งกินไปอ่ะมันยังไม่อิ่มอีกเหรอ ฮะ
ไม่มีก็ไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่ยังไม่อิ่มเหรอ
เอาอะไรนั่นนั่น
นี่มะม่วงสุก
ลองกินสักหน่อยสิ
โอ้โหวันนี้กินข้าวเยอะแยะเลยทุกคนกินข้าว5 รอบ6 รอบแล้วขอเท่าไหร่ก็ไม่พอแล้วเป็นไงเนี่ยแกงส้มผักกาดฉันเนี่ย วันนี้เป็นอะไรทำไมกินข้าวเยอะมากขนาดนี้เนี่ย กินมากเกินนะยาย
เราเออพอ
เดี๋ยวกิน4 รอบ5 รอบ
เอาไปเถอะไม่เอาแล้วพอ
5 6 รอบทุกคนกินข้าววันนี้ แล้วขอกินก็ข้าวเนี่ย เมื่อกี้ให้กินก็ต้องเยอะบอกไม่พอไม่อิ่มอีกแก
เออ
ทำไมกินเยอะเงี้ยวันเนี้ย มันไม่อิ่มมันไม่อิ่มหรอไม่อิ่มจะได้เดี๋ยวจะได้สั่งข้าวมาให้อีก
กินมะขามไอ้กินมะม่วงไปแล้วแมวไอ้ตองอ่ะ